Headshot. Chain slug. Chain kill. Chain slugger.
โอเคครับผมก็มาต่อกันที่ห้องเดิมเลยเนาะเพราะว่าหาห้องอื่นแล้วไม่เจอจริงๆครับ
Okay, let's go.
แต่เกมนี้เราจะเปลี่ยนมีดครับ เอาตรงมีดบินผมนี่เล่นไม่เป็นเลยนะผมเป็นคนหนึ่งที่แบบเล่นมีดบินไม่เป็นอะ มัน เล็งยากอะเฮ้ย โอ้สามนัด เกมนี้เราต้องใช้มีดให้ ให้ เกมนี้เราจะใช้มีดให้มากที่สุดครับ โอ้โหเพื่อน โอเค เรา ปาแฟดดักเลยว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ
Headshot.
อุ๊ยไม่เห็นไม่เห็น
Chain killer. Chain killer.
เกมนี้ว่าจะใช้มีดให้มากที่สุดนะ
Chain killer.
แต่แบบมันอดใจไม่ไหวครับสไนมันเกี่ยวตายมันมันมันสนุกนะ ไปไหนกันหมดวะ โอ้โห เดี๋ยวเรารอเขาออกมาเราไปดีกว่า เราโอ้โหสกอร์ สิบสองหนึ่งครับ เราจะรอเขาออกมาเราจะไม่ทำลาย โอ้ตัวกระพริบนานมาก เขาไม่ออกมาสักคนเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย เกมนี้ตัวกำลังจะพริบนานจริง โอ้โหเพื่อน สุดยอดว่ะ แต่ได้แฟงเบสเหมือนกันนะมันมันมันครั้งเดียวตายจริงๆ เดี๋ยวโหชิบหาย ไม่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 อุ้ย เพื่อนเราอยากอยากเราอยากเล่นมีดอ้าว โอ้โห มาครับ นี่นี่มันเล่นยากอะ โอ้โหเอาตรงผมเล่นมีดนี้ไม่เป็นอะ ไม่ได้แล้ว ขอมีดอื่นเถอะ ไม่ไหวมีดนั้นเล่นไม่เป็นจริงมันกะยากอะ มีคูไม่มีสับไว้อีกอ่า เดี๋ยวตัวข้างหน้าเราตัวหนึ่งครับ ผมว่าออกซ้าย เฮ้ยมันหายไปไหนวะเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน อย่ายิงอย่ายิงอย่ายิงขอขอตัวนี้ โอ้โหเพื่อน ยิงจากสุโขทัย ไหน ตัวลาด เฮ้ยเห็นแล้ว ฮันแน่ ฮันแน่
Chain Slugger. Chain Slugger.
โอ้โห มันจะดูเกรียนไปป่าวะ เฮ้ยอะไรฟันคนนี้ ผมมีคู่น่าจะโอเคนะ มีคู่เลย Duo Night เปี้ยงอุ๊ย ออกจากฐานทีไรเลือดเหลือสามเอ็ด มันตัวพิบมาได้เลยวะให้ผมเดาอะ ไปแล้วจะอุ๊ยโอ้โห ทีมเขาไม่ออกจากฐานกันเลยนะ ทีมเขาไม่ออกจากฐานเดี๋ยวผมสมทบให้เพื่อนอย่าบังอย่าบัง ไม่ออกจากฐานเดี๋ยวผมสมทบให้ โอ้โห โอ้โห สิบนัดโดนหนึ่ง ต้องกาขนาดไหนวะ เลิกเล่นสไนตลอดชีวิต ไม่ไหววะ อ้าวโดนแฟด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห แฟดไม่โดน ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยว ฟันไม่โดนครับ อ๋อ นึกว่านึกว่าอะไร เอ้ยเพื่อน โอ้โหเพื่อนร้านเราว่า ขอเถอะ เรามาทำคอนเทนต์เกรียนมีด โอ้โห โอ้โห เมาส์ เมาส์สุดแผ่นคีย์บอร์ดอะเอาจริง โอ้โห เรื่องมันร้อน เออ โอ้โห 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 ขอโทษทีนะ โดนแฟด โดนแฟด สามตัวคุ้มอยู่ครับ สามตัวคุ้มอยู่ ไม่ได้ ไม่ได้ ขวางระเบิดไปแล้ว อุ๊ยอุ๊ยกดสับไม่ติด โอ้โหเหี้ยเยอะชิบหายเลย โอ้โห โอ้โห เออ เออ อุ๊ย เกือบเปลี่ยนปืนผิด อย่า อย่าทำเพื่อนผม อ้าวเชียร์เพื่อนตัวเองดีวะ ปาระเบิดใส่เพื่อนตัวเองเฉยเลย อืม อุ๊ย โอ้โห อุ๊ยอุ๊ย ไปไหนแล้ววะ สะดุดตา สะดุดตา เฮ้ย คันเดียว เออ โอ้โห วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้โห โอ้โหไปที่สองเลยเนี่ย เล่นเยอะเนี่ย ถ้าเปลี่ยนจากสไนมายิงนี่ อุ๊ย อุ๊ย เฮ้ย ตายกับอะไรที่มันไม่จำเป็น อุ๊ย กระตุก โอ้โห ระเบิดอีกแล้ว โอ้โห ตายสิบสองตัวแล้วว่ะ เฮ้ย ใครยิงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์ เมาส์ เมาส์หลอน โอ้โห เราจะหัวร้อนไม่ได้ เราจะหัวร้อนไม่ได้ เรามาเกรียนเขา เนี่ยครับ เฮ้ย ขอ ขอ โอ้โห เนี่ย โอ้ เรียนรู้วิชาผมไป โอ้ ตอนนี้ไม่ได้ที่หนึ่งครับ โคตรแย่เลยว่ะ เดี๋ยวเราไปต่อแมตช์สุดท้ายกันเลยดีกว่าครับ ไป